ระบบการสมัครสมาชิกช่อง YouTube เนี่ยมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับทำออกมาเพื่อให้คนที่สมัครสมาชิกได้เสพคอนเทนต์พิเศษก่อนใครนะครับหรือว่าเป็นการสนับสนุนช่อง YouTube นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำทั้งหมดเลยครับทั้งวิธีสมัครและวิธีการยกเลิกการเป็นสมาชิกช่อง YouTube นั่นเองนะครับส่วนนี้ช่องของนายตึงหนืดเองใครที่อยากสนับสนุนกดสมัครได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครสมาชิกช่อง YouTube หรือว่ายกเลิกสมาชิกช่อง YouTube ที่เราเคยสมัครไปแล้วนั่นเองนะครับมาพูดถึงวิธีการสมัครกันก่อนนะครับอันดับแรกก็ไปที่แอปพลิเคชัน YouTube ของเราเลยครับ พอเราเข้ามาในแอปพลิเคชัน YouTube แล้วนะครับก็ให้เราไปที่ช่อง YouTube ช่องนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดเข้าไปที่คลิปเขานะครับหรือว่าไปที่ปุ่มค้นหานะครับแว่นขยายตรงนี้แล้วก็พิมพ์ชื่อช่องของเขานะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นนายตึงหนืดนะครับพอค้นหาช่องเจอแบบนี้แล้วนะครับให้กดเข้าไปที่โลโก้ช่องเลยครับ ยกตัวอย่างช่อง YouTube ของนายตึงหนืดนะครับจะมีปุ่มสมัครสมาชิกไว้นะครับเพื่อสนับสนุนช่องนายตึงหนืดนะครับคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็จะได้สติกเกอร์สัญลักษณ์ที่เป็นสมาชิกนั่นเองนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในช่องที่เราต้องการสมัครสมาชิกแล้วนะครับเจอปุ่มสมัครสมาชิกแบบนี้ก็ให้กดเข้าสมัครเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่สมัครเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับซึ่งการสมัครสมาชิกนี้เนี่ยจะเป็นแบบรายเดือนนั่นเองนะครับซึ่งค่าสมัครเป็นสมาชิกช่องเนี่ยแต่ละช่องอาจจะตั้งแตกต่างกันไปนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 20 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับเพื่อนๆอยากสนับสนุนเป็นแพ็กเกจไหนเนี่ยก็กดที่แพ็กเกจนั้นเลยครับอย่างในที่นี้นายตึงหนือจะสมัครที่ 20 บาทต่อเดือนนะครับเราก็กดที่ปุ่มสมัครได้เลย หลังจากกดที่ปุ่มสมัครแล้วนะครับมันก็จะมาที่หน้าชำระเงินเลยนั่นเองนะครับซึ่งระบบการชำระเงินเนี่ยจะทำผ่าน Google Play Store นั่นเองนะครับอย่างในที่นี้เนี่ยยอดชำระของผมก็จะอยู่ที่ 20 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ชำระผ่าน True Money Wallet นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนช่องทางชำระอื่นเนี่ยให้เรากดเลือกเข้าไปช่องตรงนี้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับในนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางการชำระเงินนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าเราสะดวกชำระเงินแบบไหนนั่นเองนะครับแต่อย่างในที่นี้เนี่ยนายตึงหนือจะชำระผ่าน True Money Wallet นั่นเองนะครับเราก็เลือกเข้าไปเลย หลังจากเลือกช่องทางชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดที่ปุ่มสมัครรับข้อมูลนะครับ หลังจากกดที่ปุ่มสมัครรับข้อมูลแล้วนะครับทางระบบจะให้เรายืนยันรหัสผ่านบัญชี Gmail ในการชำระเงินนะครับหรือว่าของบางคนเนี่ยอาจจะให้ยืนยันด้วยการสแกนนิ้วนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็ใส่รหัสผ่านของเราได้เลยครับ หลังจากกรอกรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดที่ปุ่มยืนยันได้เลย จากนั้นรอสักครู่นะครับต่อมาจะเป็นหัวข้อจัดการการตั้งค่าการชำระเงินสำรองไหมนะครับตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มไม่เป็นไรนะครับ และเรียบร้อยครับตอนนี้เนี่ยเราก็สมัครสมาชิกช่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งสิทธิพิเศษที่เราจะได้แน่ๆก็คือสัญลักษณ์การเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับและส่วนใหญ่เวลาที่สมาชิกคอมเมนต์หรือว่าสอบถามอะไรเนี่ยทางเจ้าของช่องเนี่ยจะเห็นคอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์ทั่วไปนั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาดูวิธีการยกเลิกการเป็นสมาชิกช่อง YouTube กันบ้างนะครับวิธีการก็ง่ายมากๆเลยก็ให้เราเข้ามาในแอปพลิเคชัน YouTube แบบนี้นะครับจากนั้นให้สังเกตแถบเมนูด้านล่างนะครับแล้วเราจะเห็นสัญลักษณ์โปรไฟล์ของเราอยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับหรือว่ามือถือของบางท่านเนี่ยสัญลักษณ์บาร์เมนูตรงนี้อาจจะอยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับและพอเราเจอโปรไฟล์ของเราแล้วแบบนี้นะครับให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาที่โปรไฟล์ YouTube แล้วนะครับจากนั้นให้เราไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับกดเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับในนี้เนี่ยจะเป็นเมนูการตั้งค่าแอปพลิเคชัน YouTube นั่นเองนะครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับ ไปที่เมนูการซื้อและการเป็นสมาชิกนะครับกดเข้าไปเลย พอเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามันมีเมนูการเป็นสมาชิกของช่องนั่นเองนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นทั้งหมดเลยครับว่าเราเคยสมัครสมาชิกรายเดือนของช่องไหนไว้บ้างนะครับอย่างของผมก็จะเป็นช่องนายตึงหนืดนั่นเองนะครับแล้วถ้าเราอยากยกเลิกเราก็เลือกเข้าไปที่ช่องนั้นๆเลยครับ พอเราเลือกช่องเข้ามาแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปต่อที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้ครับจัดการใน Google Play นะครับกดเข้าไปเลย และตอนนี้นะครับเราก็จะอยู่ในหน้าจัดการการสมัครใช้บริการนั่นเองนะครับและถ้าเราต้องการยกเลิกสมัครสมาชิกรายเดือนช่องนี้เนี่ยให้เรามากดที่ปุ่มยกเลิกการสมัครใช้บริการที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราใส่เหตุผลในการยกเลิกนะครับเพื่อนๆจะใส่เหตุผลอะไรก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่ต้องการตอบก็ได้นะติ๊กตรงนี้ได้เลยจากนั้นให้เรามากดที่ปุ่มดำเนินการต่อที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ และต่อมานะครับก็จะมี pop-up ถามให้เรายืนยันยกเลิกการสมัครนะครับเราก็กดที่ปุ่มยกเลิกการสมัครใช้บริการได้เลยครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสถานะมันจะขึ้นว่ายกเลิกแล้วนะครับเราไม่ได้เป็นสมาชิกของช่องนี้แล้วนั่นเองนะครับและนี่ก็คือวิธีทั้งหมดนะครับสำหรับการสมัครสมาชิกช่อง YouTube และวิธีการยกเลิกนั่นเองนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ